เราได้มีการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานเนาะวิธีการทำฟาที่ถูกต้องเพื่อดึงองค์ความรู้ของทุกท่านเข้ามา แล้วมาทำเกิด synergy หรือนวัตกรรมใหม่ๆ จากความรู้ของทุกคนที่เอามารวมรวมกันเนาะเพื่อให้ได้ไอเดียใหม่ๆขึ้นมานะคะ นอกจากนี้เรายังได้เรียนขั้น Advanced เนาะพร้อมกับได้การทำ practice ที่เกิดขึ้นจริงว่าจะทำแบบไหนอะไรยังไงบ้าง โดยที่ได้รับ feedback จาก professional feedback เพื่อให้เรา improve ต่อไปนะคะ
ทำให้เรารู้วิธีการเลือกใช้นะคะ เครื่องมือในแบบต่างๆนะคะ รวมทั้งถึง step ขั้นตอนอย่างละเอียดค่ะ และทำให้เราเข้าใจทำให้กระบวนการในการทำงานของเราง่ายขึ้นกว่าที่เคยนะคะ
ตรงใจมากๆนะคะเป็นสิ่งที่เรามองหามา เพราะว่าก็บอกเลยว่าตรงกับ value ของตัวเอง คือมองว่า facilitation เนี่ยคือการที่เราสามารถที่จะเอากลุ่มคนที่มีความสามารถแตกต่างหลากหลายเข้ามาร่วมกันแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดความคิดจนออกมาเป็น action ได้นะคะ
ทำให้เรารู้ว่าเราสามารถดึงศักยภาพ ดึงแนวความคิดของผู้ที่เข้าเรียนเวิร์กช็อปทุกคนเนี่ยมากลั่นรวมกันเป็นสิ่งที่เขาเป็นเจ้าของไอเดียร่วมกันเพื่อนำไปทำต่อได้นะครับ ผมว่า process facilitator เนี่ยมีประโยชน์มาก และสามารถใช้ได้กับทุก industry ทุกไอเดียนะครับ
กับคนที่มีประสบการณ์ในการทำงาน facilitation มาแล้วอะค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ใหม่มากเลย แล้วก็เป็นเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ การเรียนตรงนี้มีทั้งอันที่เป็นทั้งเนื้อหา การฝึกฝน แล้วก็การที่จะต้อง certify ออกมาว่าทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะเป็น process facilitator ได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ
Facilitator อย่างพวกเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจกระบวนการของการทำงานของทีมนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ content หรือ context ของทีมนะครับ เรามั่นใจใน process หรือกระบวนการของเราดีพอ ที่จะนำพาพวกเขาไปสู่วัตถุประสงค์ของพวกเขาได้นะครับ
ผมคิดว่าการที่เรามาเป็น Facilitator ที่ได้รับการ Certify เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากๆนะครับในการที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะนำเอา แนวคิดของคนทั้งองค์กรเนี่ยมาตกลงร่วมกัน แล้วก็สร้างเป็นกระบวนการสร้างเป็นเป้าหมาย หรือว่าทำในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กร เป็นการที่เดินทางไปด้วยกันพร้อมกันทั้งองค์กรนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยครับสำหรับการทำแบบนี้
ผมว่ามันเป็นศาสตร์ใหม่ที่ช่วยให้ผมได้เรียนรู้วิธีการกระบวนการใหม่ๆนะครับ มันมีส่วนที่สามารถช่วยให้ทีมตระหนักรู้ความรู้ที่เขามีอยู่แล้วของเขาเอง ช่วยเขา prioritize ปัญหาคืออะไร solution ที่เขาเลือกมันจะเป็นอะไรได้บ้าง ออกมาเป็น action plan ลองดูแล้วจะเห็นว่ามัน effective กว่าจริงๆ
เราจะช่วยให้คนที่มีไอเดียสามารถที่จะ contribute ได้ มันเป็นการทำให้ process ต่างๆ หรือ outcome ต่างๆ เนี่ยมี ownership ที่ชัดเจน เป็น goal หรือเป็น action ที่ถูก agree กันมาแล้ว ที่มั่นใจว่าใน process facilitation เนี่ย คุณก็จะสามารถพัฒนาในเรื่องของ teamwork ได้ดีขึ้น พัฒนาในเรื่องของ communication ของ cross functional หรือภายในทีมเองเนี่ยได้ดีขึ้น
สิ่งที่เราเคยเข้าใจว่ากระบวนการทำงานเพื่อที่จะ ส่งเสริมให้คนอื่นสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ เราควรที่จะต้องมีการใส่ตัวเองเข้าไปเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ แต่ในการที่เข้ามาอบรมในครั้งนี้มาเรียนรู้รู้จักการเป็น process facilitator เราได้รู้จักวิธีการที่จะออกแบบ เพื่อที่จะให้กระบวนการชวนให้ทุกคนไปสู่ข้อสรุปของเขาเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีเราอยู่ตรงนั้น
จากภาพเดิมที่เรารู้จักแต่ Training Trainer นะคะ วันนี้เราเห็นภาพชัดเลยว่าการ Facilitate แบบ Process Facilitator เนี่ยมีกระบวนการทำยังไง Process Facilitator เนี่ยคือกระบวนการใหม่ที่ว้าวจริงๆสำหรับไก่นะคะว่าแต่ละปัญหามันสามารถ เห็นทางออกของปัญหาได้ด้วยบุคคลที่อยู่ในปัญหานั้นเองนะคะ
Facilitation, one of the things that I really, really want to say is to be a great facilitator is nothing about you. It's all about adding value to the team, to others. You know, we want every group to have more conversation, more clarity, especially in this digital world. People are not having meaningful conversation. A lot of conflicts can be overcome by having meaningful conversation. Problem exists because there's no good conversation going on. That's what we need as facilitators need to do.